ว้าวอันนี้จ้างอะไร โอ้
เดี๋ยวว่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขาย
มาขุดหอมชูสี่โลนะคะสี่โล อันนี้ ฮัลโหลอาจิระกัวเลย ผักกูดมาง่าเหรอ
ได้เลยอะไรได้เลย
ไอ้มา
ใบเฟิร์น พอตื่นนะคำเมืองอะไรนะหมอ
เดี๋ยวถือกว่าล่ะ
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะจ้างงานสนามหญ้า
ทางไหนไม่รู้นะคะ
อ๋อแล้ววันนั้นจ้างงาน
อันไหนจ้าแล้วบอดอใช่ สวยมาก นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ แปลงหอมชู คุณย่า นี่
เดี๋ยวก็หมอหมอ ว้าย
โอ้ย น้องเหมือนกันเยอะคนละ พอเลย
บ้านมาทุ่มแม่ดูนะ
นี่เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้นะคะ อันนี้ ทั้งหมดสี่โล
อ่า
โอเค
ทำไม
เราจะใช้ จอบ จอบเล็บ อันนี้ขุดนะคะ
ยืดดูมาหนู โอ้ยไม่เอา อุ้ย
ว่าย
ไม่ต้องขูดค่ะ
เหมือนจะขุดง่ายมากเลยนะคะ
ระวังนะหนู ตัวแม่แล้ว
อืม ยา เราตั้งเพื่อที่พูดดีๆอืม
อุ้ย มันดูว่าแง่เราไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชำนาญ
อันนี้เพิ่งมาขุดครั้งแรกเลยนะคะ น่าบอกว่าดูปลาแล้ว ง่ายยอดอกเก็บมาเลย
อืม
แถมเนี่ย อือไม่ไม่ เก็บปดูสิ ยตีมาไปเลย
ยกคือยกคือยกที่กูอ่ะ
แค่ระหว่างที่เราเรา ขุดหอมชูเราก็จะเก็บ ดอกกระเพราเอ้ยไม่ใช่ ดอกหอมชูไปนะคะ
我都没有顶啊，不。
นี่ค่ะดอกหอมชู
我都没有顶。嗯。嗯，你看那个我顶。
เหมือนกันไง
那我你要苗啊嘞。
อืม
嗯。มาดูเนี่ยบ่
เดี๋ยวเราจะดู
บ่พอ บ่ตัวมือ
นี่นะคะหนึ่งต้น ได้เท่านี้เลย
แต่คือตัวเดียว
อืม
พอดูไหม พอดูไหม อืม
ให้น้องขุดหอมชูไปนะคะ ส่วนนี้มาเก็บนี่ค่ะ ดอกหอมชูค่ะ เพื่อที่จะแถม โอ้ย โอ้ย เพื่อที่จะแถมไปให้นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกนะคะ นี่ แปลงก็เลยจะแฉะแบบนี้ค่ะ นี่จะเดินไม่ เรา เราใส่รองเท้าบูทมานะคะ มันเดินลำบากมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศที่สวนนะคะ น้องเขาบอกว่าน่าจะครบสี่โลแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เรายังเก็บหอมหอมชูไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บหอมดอกหอมชูก่อนนะคะค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บเสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็จะมีตรงโน้นนิดนิดนึงนะคะ ไม่ใช่นิดนึง ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ อืม ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะคะ น่าจะมีผักกูดหรือเปล่าไม่ผักกูดหรือเปล่าคะทุกคน น่าจะใช่นะ อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับบ้านกันค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ เอาออโนยก เฮ้ยอาเยอาเยละเสจีโอเคเธอพ่อมางาผิดทาง ทางนี้ โอเคค่ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย